อ่าก็สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับช่อง pg Gaming นะครับ วันนี้นะผมจะมารีวิวเจ้าไมค์ตัวนี้นะครับ เป็นไมค์คอนเดนเซอร์นะครับที่เป็น USB นะอ่ะไมค์ตัวนี้นะครับชื่อยี่ห้อมันคือนี่นะครับ maono นี่นะ maono รุ่น เอ ยู เอ ศูนย์ สี่ นะครับ เดี๋ยวผมจะพูดถึงราคาก่อนนะครับ ราคาตอนที่ผมซื้อมานะครับ ราคา หนึ่งพันสามร้อย บาท ซื้อมาจากไหนนะครับ ซื้อมาจากแอป LAZADA นะครับ ซึ่งมันเป็นร้าน Official ของ maono เลยนะ ทุกคนไปดูได้นะครับ ร้าน Official ของ maono นะ ซึ่งก็มีหลาย ไมค์หลายแบบเลยนะเนี่ย อันนี้ก็คือ เอ ศูนย์ สาม นะครับ ก็คือเป็นสายแจ็ค สามจุดห้า มิลอ่าอันนี้ก็คือ สามจุดห้า มิลนะครับ ส่วนของผมมันเป็น เอ ศูนย์ สี่ นะ เอ ศูนย์ สี่ ก็จะเป็นนี่ อ่าตอนนี้มันราคามันดีดไปที่ สองพันหนึ่ง แล้ว แต่ว่ามันจะลงขึ้นลงอยู่แถวๆนี้แหละครับ หนึ่งพันสามร้อย สองพัน สามพัน นี่แหละ ลองมาหาจังหวะซื้อดีๆนะครับ คือผมซื้อได้ในราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทนะ อ่าอันนี้ก็คือเป็น USB นะ ซึ่งไมค์ตั้งโต๊ะก็มีนะ ถ้าสมมุติว่าใครเป็นแบบ สไตล์ไลฟ์สดพอดแคสต์อะไรอย่างเงี้ยนะ นี่ อันนี้ก็คือไมค์ไลฟ์สดเขานะ อ่า อันนี้ก็คือผมก็บอกคร่าวๆนะว่าซื้อจากที่ไหนราคาเท่าไหร่นะครับ ไปหาจังหวะซื้อกันเองนะ อ่า ซึ่งในตัวกล่องนะครับ จะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราไปเปิดดูกันเลยนะครับ อ๋อ ลืมให้ดูรอบๆกล่องนะ รอบๆกล่องนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละ เนี่ย เป็นกระดาษแบบ กระดาษลังนะ กระดาษด้านๆนะครับ ไม่ได้มันนะ แล้วก็รายละเอียดนะครับ เดี๋ยวสเปคผมจะใส่ไว้ใน description นะครับ สเปคของไมค์นะ อ่า ส่วนเรื่องอันนี้ก็คือการรับเสียงการอะไรนะครับ อันนี้ก็จะมีชิปสำหรับการรับเสียงโดยตรงนะ อ่า เดี๋ยวผมจะให้ดูด้านในเลยนะครับ บางคนแบบโอ้โห เมื่อไหร่จะเปิดสักทีเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะ เปิดดีกว่านะ อ่า พอเปิดออกมานะครับโอ้ตรงนี้มันจะมีรอยกระแทกนะ บุบนิดนึงนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะ ผมลองเปิดดูแล้วไม่มีปัญหานะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะ ไม่เป็นไรนะครับ อ่า นี้ในนี้ก็จะมีคู่มือนะครับ คู่มือสำหรับดูนะครับว่า วิธีการใช้งานหรือว่าวิธีการ ติดตั้งหรืออะไรเงี้ยทำยังไงนะครับ แต่ว่าไมค์ตัวนี้ก็ไม่ต้องติดตั้งอะไรนะ ก็ใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนใบขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยนะ มีให้นะครับ แล้วก็เปิดมาถึงนะครับ ก็จะเจอเจ้านี่นะครับ ก็คือ pop filter นะ pop filter ของเขานะครับ ค่อนข้างที่จะดีเลยนะ อ่า อันนี้ผมได้ลองใช้ไปบ้างแล้วนะครับ แล้วผมก็เก็บลงกล่องนะ เพื่อจะมารีวิวให้ทุกคนดูอีกทีนะครับ ว่าในกล่องมันมีอะไรบ้างนะ อันนี้คือ pop filter นะครับ จะเป็นผ้าแบบ ผ้าน่าจะประมาณสองชั้นนะ เป็นผ้าสองชั้นนะครับ แล้วก็ตัวอันนี้ก็งานดูดีนะครับ เดี๋ยวดูได้นะ นี่นะ โอเคนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นทางด้านตัวล็อกนะครับอ่าโอเคนะก็อันนี้ pop filter ผ่านไปนะครับ pop filter ผ่านไปก็จะเป็นตัวนี้นะครับเอ่อโฟมครับเสียบเสียบกับไม้นะตัวนี้นะครับอ่าโอเคแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดดูด้านในนะครับโป๊ะ ออกมาแทมแทมแทมนะครับตัวนี้ก็จะมีให้ครบทุกอย่างเลยนะครับซื้อมาใช้งานได้เลยนะไม่ต้องร้องขออะไรอีกนะครับก็จะมีตัวนี้นะครับสายรัดนะครับสายรัดสายไฟนะเก็บสายไฟเวลาแบบเราร้อยสายผ่านขาตัวนี้นะเก็บสายไฟสายนี่จะมีให้สองอันนะครับเดี๋ยวเราก็ก็แกะออกมานะสายตัวนี้จะมีให้สองอันนะครับก็ฉีกใช้นะ อ่าเสร็จปุ๊บก็จะมี shock mount นะครับ shock mount ก็เป็นแบบนี้อ่าเดี๋ยวผมจะเอาออกมาจากกล่องให้หมดก่อนนะเดี๋ยวจะให้ดูรายละเอียดอีกทีนะของในกล่องนะครับทั้งหมดก็จะมีเท่านี้นะครับก็จะมีพวกอ่าอันนี้ก็คือขาล็อกกับกับโต๊ะนะอันนี้คือผมให้ดูนะก็คืองานโคตรดีเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม งานนี่แบบ เป็นงานดีอ่ะไม่ใช่งานแบบที่ที่แบบเราซื้อได้ในราคาถูกๆอ่ะอ่า ดูนะครับนี่นะเห็นไหม อ่าโอเคนะครับอันนี้เวลาเราเนี่ยเราก็หมุนออกมานะ หมุนออกมาแล้วก็เอาไปหนีบกับขาโต๊ะนะครับ อ่าแล้วก็เอาไอ้ท้ายไม้นะครับท้ายขาเสียบตรงนี้นะอันนี้ก็เอาไว้ล็อกนะครับ อ่าโอเคอันนี้คือผ่านไปนะส่วนสายนะครับก็น้ำหนักค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ให้ยาวประมาณสามเมตรมั้งน่าจะประมาณสามเมตรนะครับแล้วก็ ตัวสายก็จะมีแม่เหล็กกันคลื่นไฟฟ้าอะไรให้ด้วยนะอ่าอันนี้ก็ประมาณนี้นะครับส่วน shock mount ใครอยากดู shock mount นะครับงานค่อนข้างแบบดีมากเลยนะครับจากที่ผมได้จับมานะครับลองใช้อยู่ประมาณ สองสาม วันนะผมรู้สึกว่าโอ้โหโอเคเลยนะงานตรงนี้นะครับเป็นโลหะทั้งหมดนะครับตรงนี้เป็นโลหะแล้วตรงนี้ก็เป็นเหมือนยางแบบยางกันเสียงกันกระแทกตัว shock mount ก็จะให้ตัวได้ประมาณหนึ่งนะครับเนี่ยเห็นไหม โอเคนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นก้านบีบนะครับสำหรับเอาไม้ลงไปนะนี่นะเอาไม้ลงไปปุ๊บแล้วก็ล็อกมันไว้นะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นตัวตรงต่อข้อต่อระหว่างสายนะอ่าโอเคนะครับตรงนี้ก็เอาไว้ปรับระดับนะของ shock mount นะครับว่าเราจะเอาไว้ตำแหน่งไหนนะโอเคนะ อ่าส่วนตัวไม้นะครับ นี่นะตัวไม้ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับสีดำนะสวยๆเลยนะครับ นะท้ายมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับของดีเลยนะครับซึ่งน้ำหนักก็มีประมาณหนึ่งนะไม่ได้เบามากนะครับแต่ก็ไม่ได้แบบหนักมากอะไรนะเดี๋ยวผมจะ ทดสอบเสียงให้ดูแล้วกันนะครับอ่านี่นะ ยี่ห้อ maono นะครับก็เขียนไว้ตรงนี้นะอ่าส่วนไอตัวด้านในนี้นะครับรู้สึกว่ามันจะเป็นประมาณว่ามีโฟมอยู่ด้านในอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ถ้าสมมติว่าเราใส่โฟมเข้าไปอีกนะครับก็จะใหญ่ๆเหมือนไมค์แบบเวทีมวยเลยนะนี่เห็นไหมโอเคนะครับซึ่งผมไม่ใส่นะแบบนี้นะครับ แล้วก็ช็อคเอ่อ pop filter นะครับ pop filter ก็เอาไว้กันแบบกันลมกันน้ำลายอะไรเงี้ยนะ อ่าส่วนเจ้าขานะครับขาเนี่ยงานค่อนข้างดีเลยนะครับแบบไม่ใช่งานแบบกองแก๊งอะไรเงี้ยนะดูดูจากตรงนี้ได้นะครับเนี่ยเห็นไหม งานสปริงงานอะไรเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับ เนี่ย ดูน็อตต่างๆนะโอเคนะครับซึ่งราคาปกติมันก็อยู่ประมาณพันสามพันสองพันกว่าอยู่แล้วนะครับซึ่งผมซื้อตอนมันลดราคานะมันก็เลยถูกนะครับ อ่าทีนี้ผมจะไม่ใช้ pop filter ตัวนี้นะครับผมจะใช้ตัวนี้นะ นี่นะครับผมจะผมซื้อ pop filter ตัวนี้มานะครับก็คือผมไม่ชอบให้มีแบบป๊อปอันใหญ่แบบนี้นะผมรู้สึกว่ามันเกะกะนะครับผมก็เลยซื้ออันนี้มานะครับ หน้าตามก็จะได้เป็นแบบนี้นะ pop filter อันเล็กนะครับนี่นะด้านในนะครับมันก็จะเป็นโฟมนะโฟมแล้วก็ อันนี้ผมซื้อมาจาก Shopee นะราคาหกสิบกว่าบาทนะครับเนี่ยโฟมตรงนี้นะครับเพื่อกันแบบกันลมกันอะไรของเราด้านในก็จะเป็นตะแกรง ตะแกรงโลหะนะด้านในนะครับเห็นไหมครับด้านในด้านในโฟมเนี่ยก็จะเป็นตะแกรงโลหะนะตรงนี้ก็จะเป็นยางยืดนะครับเวลาใช้งานนะครับใช้ยังไงเนาะก็เอานี่อันนี้นะครับเสียบลงไปในนี้เลยนะเสียบลงไป ให้มันล็อกอยู่แบบเนี้ยนะให้มันล็อกอยู่กับคอไมค์นะครับนะให้มันล็อกอยู่กับคอไมค์นะครับแล้วก็อันเนี้ยก็ อยู่ในลักษณะนี้นะครับอ่าซึ่งเราจะได้เราจะได้ตัวไมค์เนี่ยในลักษณะนี้แล้วเวลาเราพูดนะครับมันก็จะไม่มี pop filter อันใหญ่เนาะทำไมเราต้องใส่นะครับเพื่อป้องกันไมค์ระเบิดนะไมค์ระเบิดคืออะไรนะครับไมค์ระเบิดก็คือแบบเวลาเสียงเราพูดแบบ พี่พี่อะไรเงี้ยมันก็จะมีเสียงแบบพอพานเสียงแบบพุบพุบพุบใส่ไมค์นะซึ่งไมค์พวกนี้มันมีความเร็วค่อนข้างเยอะนะครับ เสียงอะไรพวกนี้มันไปกระทบไมค์เนี่ยทำให้เสียงแบบไมค์ระเบิดแบบพุบพุบพุบได้นะครับเสียงแบบ แบบทู่ทู่ทู่พี่พี่พี่อะไรเงี้ยมันจะเสียงพอพานตัว P ตัว B อะไรเงี้ยมันจะทำให้ไมค์ระเบิดนะเขาก็เลยต้องกันไว้นะครับ อ่าเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวผมจะติดตั้งใช้งานให้ชมนะครับว่าเสียงมันจะเป็นยังไงนะโอเคนะครับ เวลาติดตั้งนะครับอันนี้ก็คือผมได้ทำการเอา ไอตัวนั้นนะไอตัวล็อกไว้กับโต๊ะนะครับไปล็อกแล้วอันนี้ก็คือผมโยงมาแล้วนะอ่าอันนี้ก็คือตัวอุปกรณ์ร้อยสายนะครับสายเราสามารถร้อยเข้าไปในนี้ได้นะครับถ้าสายเราเล็กพอนะแต่ จังหวะเนี้ยผมจะ ทำแบบนี้นะครับก็คือเอาอันเนี้ยใส่ ง้างมาแบบนี้นะให้มันตรงแบบนี้นะครับแล้วก็หมุนหมุนมันลงไปนะครับ เดี๋ยวหมุนอันนี้ให้แน่นก่อนโอเค อ่าพอเราหมุนอันนี้ลงไปนะครับหมุนให้แน่นเลยนะ โอเคหมุนให้แน่นนะครับแล้วเราก็ บิดอย่างนี้โอเค อ่าตอนนี้ของเราแน่นแล้วนะครับแน่นเสร็จปุ๊บนะครับแล้วก็หมุนคลายอ่าคลายตัวนี้ลงมานะอ่าเดี๋ยวเห็นไหมซูมไปนะ ขอปรับมุมกล้องหน่อยนะครับอ่าโอเคนะครับผมปรับมุมกล้องลงมาต่ำแล้วนะตอนนี้ก็คือผมหมุนตัวนี้เข้าไปแน่นแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะเอาตัวนี้นะครับคลายตัวนี้นะลงมานะครับปึ๊บแบบนี้นะให้มันอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับอ่าแล้วเราก็หมุนล็อกให้มันแน่นนะเสร็จปึ๊บเนี่ยเราก็จะได้แบบนี้ละทีเนี้ยเราก็จะเอาไมค์ของเรานะครับ maono เอาคำว่า maono ไว้หาเข้าหาตัวเองนะอย่าเอาไปไว้ข้างหลังนะข้างหลังนี่ไม่ได้รับเสียงนะรับเสียงด้านหน้าด้านเดียวนะครับแล้วก็เอา maono เนี่ยมาวางไว้ข้างหน้าเรานะแล้วก็บีบตัวนี้นะครับบีบตัวนี้เสร็จปุ๊บแล้วเราก็เอาสอดมันลงไปนะโอเคเพื่อให้ด้านท้ายเนี่ยมันโผล่ลงมาเอ่อตรงนี้นะเห็นไหมนี่นะครับไอ้ด้านท้ายตูดไมค์นะครับโผล่แล้วเดี๋ยวเราก็หันหาโอเคเรียบร้อยนะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เอาสาย ยู เอส บี ของเรานะครับเสียบปุ๊บเข้าไปแบบนี้นะครับแล้วเราก็เก็บสายให้เรียบร้อยนะครับอ่านี่อันนี้ก็คือตัวล็อกสายมันนะนี่นะโอเคนะครับอ่าอันนี้ก็คือตัวล็อกสายนะครับนี่เห็นไหมมันจะมีรางอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เอาตรงนี้กดลงไปนะครับปุ๊บสายก็จะล็อกอยู่ตรงนี้นะอ่าเสร็จปุ๊บเราก็ไล่สายเลยนะครับไล่สายไปด้านหลังเลยนะครับอ่าแล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะครับก็มีอีกที่นะที่สำหรับเอาไว้เก็บสายนะครับก็คือตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยโอเคนะครับแล้วก็กดลงไปนะโป๊ะเนี่ยเราก็เก็บสายไปจนถึงด้านล่างนะครับมีทุกข้อนะมีทุกข้อต่อนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บสายก่อนนะโอเคนะครับทีนี้เราเก็บสายไฟเสร็จแล้วนะครับเราก็เอาเราก็เอาตัวนี้มารัดรัดอีกทีนะครับเนี่ยเราก็เก็บตัวนี้แล้วก็รัดอีกทีนะเพื่อแบบให้มันแบบเรียบร้อยขึ้นนะครับเพื่อไม่ให้มันหลุดอะไรอย่างเงี้ยนะโอเคแล้วก็เก็บให้เรียบร้อยนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอเก็บอันนี้ต่อนะตอนนี้อุปกรณ์ทั้งหมดนะครับก็ถูกติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาลองอัดเสียงให้ฟังนะครับวิธีการอัดเสียงก็คือเสียบ ยู เอส บี เข้าไปกับคอมพิวเตอร์เลยนะครับเสียบเข้าไปเลยนะเสียบปุ๊บก็ใช้งานได้เลยนะครับอันนี้ผมขออนุญาตเสียบนะโอเคตอนนี้ผมเสียบ ยู เอส บี เข้าไปกับคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ไมค์ก็อยู่ห่างผมประมาณเอ่อหนึ่งฟุตนะประมาณเนี่ยประมาณมือเนี่ยจากนิ้วชี้ถึงนิ้วโป้งนะครับก็ห่างประมาณนี้นะผมพูดอยู่ข้างๆกล้องนะครับอ่าโอเคนะทีนี้เราก็ไปกดอัดเสียงนะอ่าทีนี้เดี๋ยวผมจะมาลองอัดเสียงนะแล้วก็ฟังกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะโอเคก็สวัสดีครับเสียงที่คุณได้ยินอยู่ในขณะนี้คือเสียงจาก MAono เอ ยู A ศูนย์ สี่ อ่าโอเคนะครับซึ่งเสียงมันใช่จากไมค์ตัวนี้จริงไหมเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเขี่ยตรงนี้นะ อ่าโอเคนะครับ อันนี้คือเสียงไมค์ตรงนี้ถูกต้องนะอ่าสำหรับเสียงเจ้าไมค์ตัวนี้นะครับ ผมก็ในความรู้สึกที่ผมใช้งานมาประมาณ สอง วันนะ ผมก็รู้สึกว่าโอเคเลยนะครับ เสียงดีนะ อาจจะมี noise นิดนึงนะครับ ลองฟังเสียง noise นะครับ เดี๋ยวผมจะเงียบนะ อ่าอันนี้คือเสียงแบบเวลามันเงียบมันก็จะมีเสียงแบบน้อยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าสมมุติว่าเราเอาไปตัดต่อเข้าโปรแกรมนะครับ ก็จะ ลดเสียงตรงนี้ได้ไปแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ผมในความรู้สึกของผมก็รู้สึกว่า เจ้าไมค์ตัวเนี้ยให้ความรู้สึกที่ค่อนข้างดีนะครับ เวลาพูดอะไรอย่างเงี้ย เสียงก็ค่อนข้างที่จะนุ่มๆ แล้วก็คมๆดีนะอ่าแล้วก็ถ้าสมมุติว่ามันจะเหมาะกับใครนะครับ เหมาะกับคนที่เอาไปแคสเกมนะครับ หรือเอาไปไลฟ์สดนะหรือว่าเอาไปแบบว่าเอ่อเอ่อทำพอดแคสต์นะ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับการรีวิวเจ้าตัวนี้นะ ในความรู้สึกของผม ผมรู้สึกว่ามันโอเคเลยนะครับ เสียงก็ดีนะ พอสมควรนะครับ ก็ยังไงแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองไปซื้อหาได้นะครับ ใน LAZADA นะ ไมค์ตัวนี้ผมซื้อมาเองกับเงินตัวเองนะครับ ไม่ได้ถูกจ้างมาให้พูดนะ ผมรู้สึกว่าผมดูรีวิวของต่างประเทศค่อนข้างเยอะนะครับ ของไทยยังไม่ค่อยมีนะ ผมก็เลยรู้สึกว่าโอเค เดี๋ยวผมจะซื้อมารีวิวแล้วก็ลองมาใช้งานดูนะครับ โอเคนะ ถ้ามีปัญหาอะไรเดี๋ยวผมจะลงไว้ใน description นะครับ ว่ามันมีปัญหาแบบนี้แบบนี้นะ แต่โดยทั่วไปนะครับ มันก็ยังไม่พบปัญหาเนาะ อ๋อ แล้วอีกอย่างหนึ่งครับ ปัญหาก็คือไมค์เนี่ยมันช็อตนะ ก็คือถ้าเราเอามือไปจับเนี่ย แล้วเราไม่ได้ใส่รองเท้า กับพื้นปูนเนี่ย เราพอเราไปจับโดนไมค์ตรงตัวเหล็กนะครับ มันอาจจะมีไฟแบบดูดจี๊ดๆบ้างนะครับ ซึ่งขณะพูดเราก็ไม่ควรจะไปจับมันนะ หรือว่าถ้าเราจะจับก็ถอดสาย ยู เอส บี ก่อนนะ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ